ข้อ 7 ครับเขาบอกว่า บ่อเนี่ยนะครับ มีความลึก 48 ฟุตนะครับนะ ถ้ามีน้ำอยู่5ส่วน6ของบ่อ แสดงว่า แบ่งความสูงเป็น 6 ช่วง นะครับ จะมีน้ำอยู่ 5 ช่วง น้ำขึ้นมาสูงถึงระดับนี้แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เริ่มต้น น้ำในบ่อ สูงเท่ากับ5ส่วน6คูณความสูงบ่อ5ส่วน6คูณด้วย48 5 8 40 40 ฟุต ซึ่งถ้าทำเป็นนิ้ว 1 ฟุตมี 12 นิ้ว 480 นิ้ว น้ำที่มีนะครับ ความสูงของน้ำนะ 40 ฟุต หรือว่าเท่ากับ 480 นิ้วนะครับ แล้วเขาบอกความสามารถ ของเครื่องสูบเครื่องที่1นะครับ สูบได้นาทีละ180 ลูกบาศก์ฟุต หรือพูดว่า180 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที ขณะที่เครื่องที่2นั้นสูบได้น้อยกว่า ได้นาทีละ120 ฟุต120 ลูกบาศก์ฟุตนะครับ หรือพูดว่าอัตราการสูบของมันคือ120 ลูกบาศก์ฟุตต่อ1นาทีนะครับ นะครับ เขาบอกว่าถ้าเปิดเฉพาะเครื่องหนึ่งเนี่ย เปิดเฉพาะเครื่องหนึ่งนะครับ ความสูงของน้ำในบ่อจะลดลงได้นาทีละ 1.5 นิ้ว เราต้องเอามาคำนวณของเครื่อง2ครับ ว่าถ้าเปิดเครื่อง2อย่างเดียวเนี่ย น้ำจะลดลงได้นาทีละกี่นิ้ว โอเคนะ มาคำนวณของเครื่อง2กัน ถ้าสูบได้นาทีละ180 ลูกบาศก์ฟุต ความสูง ของน้ำจะลดลง 1.5 นิ้ว 1.5 นิ้วนะครับ แล้วก็เทียบ 1 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที แล้วก็มาเทียบ 120 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที ก็คือเครื่อง2นะครับ ถ้า1ลูกบาศก์ฟุตนะถ้าความสามารถในการสูบเหลือแค่1ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที ความสูงของน้ำที่จะลดลงเนี่ยก็ต้อง ไม่ถึง 1.5 นิ้วแล้ว มันลดลง180เท่าก็หารด้วย180 1.5 หารด้วย180แต่เมื่อเราเทียบความสามารถในการสูบของเครื่อง2คือสูบได้นาทีละ120ลูกบาศก์ฟุตนะครับ จาก1มาเป็น120เพิ่มขึ้น120เท่า ความสูงของน้ำในบ่อที่จะลดลงได้นาทีละแค่ไหน ก็คูณ120เข้าไป60ตัดได้2 60ตัดได้3นะ 1.5 คูณ 2ได้3 3ตัดด้วย3เท่ากับ1นิ้วพอดี เพราะฉะนั้นมาสรุปกันก่อน เปิดเฉพาะเครื่องหนึ่ง น้ำจะลดลง นาทีละ 1.5 นิ้ว เปิดเฉพาะเครื่อง2ตามที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับ น้ำจะลดลง นาทีละ1นิ้ว ข้อนี้บอกเปิดทั้งสองเครื่อง เพราะฉะนั้นเปิดทั้งสองเครื่อง น้ำจะลดลงได้นาทีละ คิดยังไงครับ ว่ามาเริ่ม 2.5 นะเกิดจากความสามารถของเครื่องแรก 1.5 นิ้ว แล้วรวมกับความสามารถของเครื่อง 2 อีก 1 นิ้ว นาทีหนึ่งจะสูบน้ำลดลงไประดับน้ำในบ่อนะครับ ความสูงจะลดลงไปได้นาทีละ 2.5 นิ้ว บ่อไม่ได้มีน้ำอยู่เต็มนะมีอยู่แค่5 ใน 6 ของบ่อ ซึ่งเราคำนวณแล้ว ความสูงคือ 40 ฟุต หรือ 480 นิ้ว เขาต้องการให้สูบจนหมดบ่อเลยครับ แปลว่าความสูงของน้ำจะต้องลดลง 480 นิ้วนะครับ เดิมมีน้ำสูง 480 นิ้ว จะสูบออกจนหมด จึงใช้เวลา แต่ละนาทีนั้นมันจะลดความสูงได้นาทีละ 2.5 นิ้วใช่ไหมครับ ต้องให้มันลดจนหมด 480 นิ้วอ่ะ ก็เลยใช้ 480 นิ้วตั้งหารด้วย 2.5 นิ้ว หน่วยตรงนี้ก็จะออกมาเป็นหน่วยนาที เราใช้การคูณด้วย 10 เพื่อทำให้ตัวหารกลายเป็นจำนวนเต็ม มันก็จะกลายเป็นตัวตั้งก็โดนคูณด้วย 10 ตัวหารก็โดนคูณด้วย 10 แล้วเราหารทศนิยมเนาะเราทำให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มขึ้นมาก่อน25 1 25เหลือ23ชัก0 25 9 225เหลือ5ชัก0 25 2 50เพราะฉะนั้นก็จะใช้192 นาที ใช้เวลาทั้งหมด192 นาที เปิด2เครื่องช่วยกันนะครับ3 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงกับอีกนิดหน่อย กับอีก12 นาที งงๆข้อนี้ไหมครับข้อ 7 ก็ประยุกต์จากข้อ 6 นิดเดียว แค่ว่าน้ำไม่ได้เต็มบ่อ มีน้ำแค่5/6ของบ่อ แต่หลักการอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับ